อ่าในเมื่อผมจะขอเปิดฝาลองชิมดูนะครับ ก็ ชิมดูรสชาตินะครับว่า มัน ดีกรีโอเคพอยังนะครับนะผมก็จะรินใส่ขวดไว้ ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็หมักต่อไปเรื่อยๆนะครับนะผมก็จะลองชิมดูนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆให้เพื่อนๆดู ผิวข้างบนนะครับนี่ครับ ช่วยนี่ครับก็ ประมาณนี้เลย กลิ่นก็จะใช่เลยครับ ออกกลิ่นแบบอืมนะอ่ะเดี๋ยวผมจะรินตักนะครับ ค่อยๆนะครับ อย่าให้ก้อนข้าวแตกนะครับ นี่ครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ โอ้ใสนะครับ เนี่ยเพื่อนๆ ดูสิ ใสนะ ใสนะครับ แต่ถ้าดูแบบนี้นะ ดูมัน ออกขุ่นๆเหลืองๆอืม นะครับมาโอเค เดี๋ยวผมจะลอง ชิมดูนะครับ ก่อนนะครับ ชิมดูแป๊บนึง โอเคนะครับ น้ำเขาก็จะใสประมาณนี้นะครับ นะครับอ่าเห็นไหม โอ้โห ก็คือ ลองชิมดูแล้วนี่สักพักหนึ่งนี่ ก็ สู้ๆออกหูนะครับนะอืมสู้ๆออกหูเลยนะครับ ก็คือว่านั่นแหละ แอลกอฮอล์นะครับมี ความแรง อืม เดี๋ยวผมลองชิมแป๊บหนึ่งนะครับ อีกนิดหนึ่งนะครับ อืม อืมใช่เลยนะครับ เมาแน่กู